สวัสดีทุกท่านครับพบกับผม KRITXZEED นะวันนี้คือหลังจากมีคน มีคนนึงมาขอแบบว่าเออช่วย อธิบายเรื่อง skill อะไรเงี้ยของพรตโอเคผมก็เลยจะมา ทำเป็น skill ไอสอนอัพ skill นะครับเกี่ยวกับนักพรตเลยนะคือตอนนี้ผมพรตเวลหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดเป็นพรตฝ่ายอธรรมนะครับ ก็เราจะมาพูดเกี่ยวกับ skill ตั้งแต่ตั้งแต่เริ่มแรกเลยแล้วกัน นะวิธีการอัพอันนี้คือแบบสไตล์ผมเองนะคือไม่ได้เอาแบบคนอื่นนะครับใครอยากอัพก็อัพไม่อัพก็เรื่องของคุณนะครับผมโอเค เริ่มจาก skill รวมเนี้ยข้ามไปเลยไม่มีผล skill ขั้นหนึ่ง เขาถามเกี่ยวกับว่า skill ไท่เหอทำอะไรได้บ้างโอเคเราเริ่มจากสอนนาคี สอนนาคีถ้าเป็นปกติใช่ไหมเนี่ย ขั้นแบบปกติมันจะปล่อยเป็นลูกเล็กๆแต่ถ้าเป็นของไท่เหอจะเป็นแบบนี้ ปล่อยแล้วมันจะมีเป็นระเบิดตรงนี้ครับตุ่ม คือบอกกับว่า skill ไท่เหอทุกอันอ่ะพอเราอัพแล้วจะแรงขึ้นทุกอันครับ โอเคพลังยาเยียบปฏิพีปกติสี่เป้าหมายอันนี้ใช้จะเป็นหกเห็นปะ สีจะสวยกว่า นี่ damage จะเยอะแล้วก็ โดนเยอะกว่าด้วยนะครับ มนต์กำบังตาอันนี้ไท่เหอปกติเขาจะไล่ใช่ไหมไล่ที่เป็นแบบ ม้วนๆไล่แล้วพุ่งออกไปเป็นศรเล็กๆแต่อันนี้มาใหม่ๆปล่อยได้เลย ปล่อยได้เลย ระยะระยะเนี่ยช่วงเนี้ย ไกลด้วย นะครับแถม โอกาสสำเร็จ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่อไปคือโจมตีกัมปนาตอันนี้ก็คือ skill ที่ติดกระเด็น อัตราการติดน่าจะพอๆกันแต่อันนี้ติดเวลยี่สิบน่าจะติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ นี่จะปล่อยไปอย่างนี้ก็คือไม่ต่างจากเดิมมากหรอก นะเวทเพลิงต่อเนื่องปกติจะไล่แป๊บหนึ่งแล้วก็ปล่อยออกไป นี่ แต่นี้แบบใหม่ skill สวยกว่าเดิมครับ แต่ว่าก็เหมือนเดิมกระโดดใช้ไม่ได้นะ ได้แค่นี้นะครับปล่อยได้เลย ต่อไปคือ skill ของน้ำแข็งนินของสายไม้เท้า เนี่ย ก็มันไม่ต่างอะไรมากนะคือมันแค่แรงขึ้นอะ เปอร์เซ็นต์อะไรก็ใกล้ๆคล้ายๆเดิมนะครับ โอเคต่อมาพูดถึงต่อไปคือ skill ดารากระพริบอ่าอันนี้ดารากระพริบพอเราอัพเนี่ย ปกติก็คือแค่ warp ปกติอย่างนี้แต่พอเราอัพเนี่ย มันจะทำให้เราดูดซับ damage ได้น้อยลงนะครับแบบ เฉพาะเวลาตอนไล่เนี่ยมันเขียนว่าความลดความเสียหายระยะสั้นในตอนไล่จะไม่ได้รับ damage คือ พอเราใช้เนี่ยช่วง warp อะไรเงี้ยเราจะดูดซับ damage แบบ เหลือประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราอัพเยอะๆนะ อย่างของผมเนี่ยอัพถึงขั้น สิบแปด นะครับ อันเนี้ยพอเราใช้ปุ๊บเนี่ย ความเสียหายจะลดลงตอนไล่ สิบ damage คือช่วงไล่เนี่ยคือเหมือนจะ warp ไปเลยปึ้มอย่างเงี้ย แต่คือไอ้เรื่องลด damage จริงๆอันนี้ไม่รู้จริงหรือเปล่าเพราะบางทีเราสู้ๆเราไม่ได้สังเกตไง ก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าน่าจะช่วยอยู่นะครับ มาถึง พิทักษ์กลุ่มปกติจะบวก หนึ่งร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม ทำไท่เหอปุ๊บเป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แถมบวกต้านสถานะผิดปกติอีก สิบเปอร์เซ็นต์ เวลาต่อเนื่องนานขึ้นมาเป็นครึ่งชั่วโมงเลยนะครับ ใช่ไหมหกสิบนาที เอ้ยหกสิบวิคูณ สามสิบนาที พันแปดร้อย ใช่ครึ่งชั่วโมง เนี่ยอย่างเงี้ยพิทักษ์กลุ่มปกติผมป้องกัน ห้าพัน เนี้ย ห้าพันสองร้อย พอใช้ปุ๊บ แปดพันเก้าร้อย อย่างเงี้ยครับ คือแม่งโหด โหดจริงอะไรจริง นะ ส่วนต่อมาคือสกิลเลือดล้างปฐพีของเก่ารู้สึกจะเป็น ไอ้ที่ฮิวอะฮิวเราอะร้อยเปลี่ยนผันแปรเปล่า เอออันนั้นจำไม่ได้ครับคืออันนี้เป็นสกิลพัฒนามาจาก ฮิวฮิวขั้นหนึ่งเนี่ยแหละ ที่แบบมัน เปลี่ยนเลือดเปลี่ยนพลังพูดเป็นเลือดอ่า คือพอไปสูงจะรู้ว่าบางทีเราไม่ได้ใช้มันบวกเต็มที่ก็คือแค่ สามพัน นะครับถือว่ามันจะใช้เร็วก็ตามแต่ว่าเวลสูงแล้วเราเน้นตีมอนเน้นลงบอสลงดันอะไรเงี้ย เราอัพนี่ดีกว่าเลือดล้างปฐพีคือ critical บวกอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือโอกาสติดคีเพิ่มเพิ่มมากขึ้นอีกจากปกติ เนี่ยกำไรบวก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ย อันนี้บวกอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือถือว่าเยอะแถมอัตราการติดก็เป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือติดบ่อยมากจริงๆจากที่ไปเวลเวลมาคือติดบ่อยนะครับ ก็ไอ้แต้มแต้มเวลาอัพเนี่ยมันก็เหมือนเดิมนะ เท่าเดิมหมดเลย เนี่ย ไม่เปลี่ยนนะครับ ถือว่าช่วยได้เยอะเวลาเวลแล้วไปนี่คือ skill หลักๆของนักพรตที่ต้องมีก็คือเคล็ดใจพลังพูด ปกติคือเราอัพเนี่ยมันจะลด damage ครึ่งหนึ่งใช่ไหมแบบสมมติหนึ่งหมื่นเนี่ยเราโดนมาหมื่นหนึ่งเราได้รับลดเลือดห้าพันไปลดพูดอีกห้าพัน โอเคอันนี้เรารู้แต่ มาถึงอัพเป็นไท่เหอคืออะไร เวลาคนโจมตีมาเขาจะติดสถานะ กระเด็นครับตีตีอยู่อะตีตีเราอยู่กระเด็นออกไป damage หนึ่งนะแต่ติดกระเด็นโอกาสสำเร็จ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คืออะไร คือเวลาเนี่ยสมมติเราโดนลุมติดผนังเงี้ยเราใช้ปุ๊บนี่ เมื่อใช้มาปุ๊บเนี่ยก็มันจะติดกระเด็น ก็คือเขาจะกระเด็นไป นักพรตเราเป็นสายที่โจมตีระยะไกลอยู่แล้วโดนเราโดนประชิดเราจะเสียเปรียบ ดังนั้น skill นี้ช่วยได้เยอะเลยครับไท่เหอ โอเคก็จะมีพวก buff ก็จะมี นี่มี buff อันนี้พิทักษ์กลุ่มที่สวยๆขึ้น buff เรือล้างปฐพีอันนี้แล้วก็ มี buff เคล็ดใจพลังพูดเท่านี้โอเค มาพูดถึง skill ฝ่ายฟ้าสลายเทพพวกสายระยะใกล้เขาอัพกันเพราะมันแบบลบ buff ได้ แต่เราสายนักพรต ตามความคิดผมคือเราอะโจมตีระยะไกลเราไม่ได้ไปประชิดใกล้ตัวดังนั้นโอกาสใช้ยากมากก็ไม่อัพนะครับ ร่างเมฆาสัญญานี้อัพเต็มเหมือนเดิมพวกนี้ไม่อัพโอเคมันคือ skill ขั้นสอง ที่เราใช้จริงๆนะสำหรับตัวผมก็คือเพิ่มพลังกายอันนี้อัพแน่นอน เพิ่มพลังพูดอันนี้อัพไม่อัพก็ได้นะเพราะ พรตเราก็พลังพูดก็เยอะอยู่แล้ว แต่ก็คือ นี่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  ฟื้นฟูฟื้นฟูพลังอันนี้เราไม่ต้องอัพก็ได้ตามผมแต่ผมอัพไว้เกณฑ์ชาวบ้านเขาว่าดีบางทีเวลาเรา พี วี พี แบบ map กว้างอย่างเงี้ยเรา warp เนี่ยเรา warp หนี ปุ๊บแล้วเรามาฮิวได้ เงี้ย สี่ สี่พันสี่ ทำให้เราได้ เลือดคืนมาอีกก็สบายนะครับ โอเคต่อ ที่ใช้จริงมีสอง skill คือ พิภพนรการแล้วก็ราชรัติการ พิภพนรการเนี่ย เป็น skill สายพัดของพัดเองเราเน้นพัดนะนักพรต เน้นพัดโจมตีไปหกร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ติดไฟอันนี้ดีราชรัติการก็ดี เดี๋ยวผมจัด skill คืนแบบเดิมก่อนนะครับ นี่ skill ขั้นหนึ่งที่ใช้จริงๆผมใช้มนต์กับบังตานะเดี๋ยวบอกว่าเพราะอะไร โอเคมังกรพังงาด อันนี้คือ skill แบบตั้งแต่คลาสเวลร้อยสามสิบขึ้นไปนะ กินมหาวิบัตินี้ก็ต้องใช้ ลำแสงแฟนทอม โอเคตอนนี้จัดครบแล้ว มาพูดกันต่อ skill พิภพนรการ ปล่อยสี่ลูกติดตามดี ราชรัติการเรา โดนอย่างเงี้ย โดนสี่ hit cooldown ไวมาก ใช้ดักทาง skill ได้ครับแล้วก็ ติดสถานะลดป้องกันด้วยนะครับ ถือว่าดี นะ ต่อไป คือพูดนี้หมดแล้ว ร่างจุติเพลิงอสูรเวลร้อยสิบ ใช่ไหมเริ่มทำได้ ร้อยสิบห้าใช่ไหมแกงดูดหินผาพ่วงเพิ่มป้องกันตรงนี้หกร้อย ก็ดีมากพลังโต้ตอบไอ้ตอบโต้คือเราปกติเรากระโดดใช้ skill ไม่ได้ใช่ไหม พออัพปุ๊บเราจะใช้ได้ครับเห็นปะ อัพดี มังกรพังงาสำหรับผมเอาไว้ combo ได้แม้มันแรงด้วยจะร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ แรงกว่าพวกร้อยสี่เห็นปะ แรงแบบเกือบเกือบเท่ากับพวกเนี้ย ร้อยสิบเปอร์เซ็นต์เป็นไงปุ๊บ นี่ เห็นปะ มันจะโดน skill ตรงหน้าแถมแรงครับ เวลา combo ผมเนี่ยก็ skill skill พวกนี้นี้แล้วก็ ปิดมังกรพังงาดแล้วก็ตามด้วยมนต์กำบังตาเดี๋ยวใช้ให้ดู โอเคมาถึงเวลร้อยสามสิบขึ้นไปที่ถามกันมา ระเบิดโทสะทำไมถึงไม่อัพบางทีเราไม่ได้ใช้สายโกรธเนี่ยนั่งๆเงี้ยค่าเกรดตรงนี้จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆยิ่งอัพจะฟื้นเร็วมากนะครับแต่ผมไม่ค่อยอัพไม่อยากใช้ วิญญาณทมิฬ ทำไมถึงไม่อัพ สายมันเป็นสายไม้เท้าดูดูนะ เนี่ยมันมีมันมีการไล่อะ แล้วคือระยะมันก็ไม่ได้ไกลมาก อัพเต็มผมว่ามันก็โอเคอยู่แต่ว่า มันไม่ work อ่ะ มันไล่ช้าแถมหลบง่าย และเราเล่นพัดเป็นหลัก มันก็เลยจะไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับ ผมว่าไม่อัพ ไม่ควรอัพแหละ เปลืองช่อง skill ด้วยนะ โอเค กลับมาใช้อันเดิมก่อน ต่อไปกลิ่นมหาวิบัตินี่ skill ตัวหลักเลยเนี่ย เห็นปะระยะใช้ได้ไกล ติดเป็นพิษ โอกาสติด สามสิบเปอร์เซ็นต์ อัพแน่นอน แรงด้วย แปดร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่อมาคือ skill เปิดจิต เปิดจิตนี่คืออะไร เปิดจิตคือเพิ่มพลังโจมตีเราสองเท่า แต่ว่าเราลดเลือดกับพลังป้องกันเหลือครึ่งหนึ่ง เนี่ยลองเนี่ยสังเกตดูนะ จากปกติ ห้าพัน สมมติ ห้าพันเก้า เลือด หมื่นห้า หมื่นหก พัน ป้องกัน แปดพันเก้าร้อย พอเราใช้ พระตีเป็นหมื่นเลย แต่ป้องกันลดครึ่งหนึ่ง เลือดลดครึ่งหนึ่ง ถามว่าดีไหม ดี แต่ว่าคือเราสามารถฆ่ามอนหรือฆ่าคนได้ง่ายมาก แต่เวลาเราโดนโจมตีจะโดนแรงขึ้น แถมเลือดเหลือครึ่งหนึ่ง จะไปสู้อะไรเขาได้ ฉะนั้นหลักการเวลาสู้คือ เราใช้เปิดจิตใช่ปะ เราใช้คู่กับเคล็ดใจพลังพูดครับ แค่นี้ก็เหมือนเรามีเลือดเท่าเดิมแล้ว มาลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ตายนะครับ ก็สบายๆเลย เปิดใช้พร้อมๆกันนะครับ นี่คือทริคอย่างหนึ่งนะ มาถึงน้ำแสงแฟนทอม น้ำแสงแฟนทอม คือจริงๆแม่งไม่เหมาะกับนักพรตเลยนะ พรตมันควรจะเป็นอาชีพแบบอลังการอะไรเงี้ย แต่น้ำแสงแฟนทอมก็ใช้ได้อยู่รับได้ เนี่ยครับ ปล่อยออกไป ระยะทางตรง กระโดดใช้ได้ ติดตาบอด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้ได้เลยนะครับ แรงด้วย แปดร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ อันนี้ถือว่าแรงนะครับ แล้วก็ โอเค skill พวกนี้เราเราตัดก่อนนี้เอาไว้แบบ warp กลับเมืองไม่ไม่มีอะไร จัดช่อง skill ผมก็จัดแบบนี้แหละนะ ราชันรัตติการ กินมหาวิบัติ พิภพนรการ แสงแฟนทอม แล้วก็มังกรพังงา แล้วก็ใช้ขั้นหนึ่งคือมนต์กำบังตาไท่เหอแล้วนะครับ มีเคล็ดใจพลังพูด เลือดล้างปัตตภี พิทักษ์กลุ่มนะ แล้วก็ช่องใส่ยา ดารากระพริบนะ ระเบิดโทสะ วาร์ปกลับเมือง แล้วก็ฟื้นฟูพลังนะครับ ก็ประมาณนี้ เวลา combo skill เวลาที่ใช้คือ เนี่ยปล่อย อันนี้ปล่อยดักได้ แล้วก็ตามด้วยนี้ ปึ๊บ ปึ๊บ นี่ แล้วก็ปึ๊บ ตาบอด มันสามารถใช้รอกันได้นะครับ เนี่ยเห็นปะถ้ามียาก็ปั๊มได้เรื่อยๆ combo เนี้ยคือ combo ได้ยาวมากนะที่ผมใช้เนี่ย ตามนี้เลยไล่กดทุก skill combo ติดติดเรื่อยๆอ่ะนะครับ ก็โอเคเดี๋ยวเราลองไปลองโจมตีกับมอน แต่ก่อนไปผมจะพูดถึงเซตก่อน เซตถ้าเราใส่เซตไอ้นี่นะ อานัตสวรรค์ แน่นอน นอกจากมันจะบวกเลือดบวกอะไรแล้ว พลังโจมตีเราเพิ่มขึ้น ผมจะให้ดูคือ นี่ สกิลที่มันบวกขึ้นมาเนี่ย คุณบางคนบอกแค่บอกว่าบวกหนึ่งมันจะไปมีอะไรมาก ไม่จริงครับ เดี๋ยวดูนะเว้ย นี่ พิทักษ์กลุ่มตอนแรกเท่าไหร่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม บวกค่าหนึ่งบวกเป็นเท่าไหร่ หนึ่งร้อยแปดสิบสอง เออ บวกอีกมาสิบ สิบสองเปอร์เซ็นต์ โคตรเยอะ นี่ไง buff ปุ๊บ เก้าพันห้าร้อย เลยนะเว้ย จาก แปดพันเก้าร้อย เป็น เก้าพันห้าร้อย บวกขึ้นมาสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ สถานะเพิ่มอีกหนึ่ง ก็ใช้ได้ อีกอย่างคือ เคล็ดใจพลังพูด damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม เพิ่มเป็น ห้าสิบห้า คือสามารถช่วยเราดูดซับได้เยอะขึ้นครับ ดูดซับไป ห้าสิบห้า แม่งเจ๋งอะและทุกอันเนี่ยเพิ่มขึ้นมาเลยเนี่ย ตอนแรกแปดร้อย อันนี้ไม่เกี่ยวนะ มันเพิ่มเฉพาะ สกิลขั้นหนึ่งแล้วก็ขั้นสอง เลือดเพิ่ม พูดเพิ่ม นะครับ buff เพิ่ม อันนี้ก็เพิ่ม เป็น critical หนึ่งร้อยห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ เจ๋งศาสตร์ เพิ่มตอนการเพิ่มอีกเป็นหกร้อยสามสิบห้า อันนี้จากหกร้อยสิบใช่ไหม หกร้อยยี่สิบเป็นหกร้อยหกสิบ แม่งแรงกว่าพิภพนรการอีกอันเนี้ยไท่เหอ นะครับ buff ก็เพิ่มอีกเป็น สี่พันหกร้อย คือถ้าใช้เซตอานัตสวรรค์แน่นอน เนี่ย นี่ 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 ทุกอย่างบวกดีมากนะครับ ควรมีไว้นะ เพราะว่า ป้องกันบวกเยอะ ทุกอย่างบวกเยอะหมด ทำให้เราโหดขึ้นอีกเท่าตัวนะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเรา ไปลองสู้กับมอนกัน ไปปรึกษาแล้วกัน เอ้ย แมปอยู่ไหนวะ ถึงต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 ึง แล้วก็พจน์ที่ผมใช้จริงๆเวลาบัฟก็คือจะมีแค่ ขยายปานบวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ป้ายหยกแดง สิบเปอร์เซ็นต์ เห็นปะ จาก หกพัน เท่าไหร่นะ หกพัน หกพันสอง วะ ขึ้นเป็น เจ็ดพันหกร้อย เลย กับ เจ็ดพันเจ็ดร้อย อะ แรงนะเว้ย ผมว่าผมเป็นพจน์ที่ตีแรงครับ ต้นๆของเซิร์ฟได้ แต่เวลร้อยห้าสิบ แต่บางคนเขาอาจจะมีพวกของที่มันบวกแบบ พวกแหวนต่างหูหรืออะไรเงี้ยที่บวกแรงๆ อันนั้นก็ปล่อยเข้าไป แต่ของเราเวลา buff แล้ว เจ็ดพันหกร้อย อะ ตีแรงโขเลยอะนะครับ แล้วก็พูดถึงการอัพ status นะ เวลาเราอัพ status เนี่ย ผมเน้นพวก ปราณปัญญาสติ นะครับ ทำไมแบบเสียงไม่มีเลยวะเนี่ย ไม่เป็นไร คือ ปัญญาเราจะอัพน้อยกว่าสตินะ แต่ว่าอัพไม่ต่างกันเยอะ อาจจะอัพประมาณ หนึ่งต่อ หนึ่งจุดห้า ประมาณนี้ เพราะว่าจะได้ไม่แกว่ง บางคนสติเยอะแรงจริง แต่มันแกว่งไง เออ สำหรับพรตก็คือไม่ต้องแกว่งมาก นะครับ ปัญญาเอาแค่ สามร้อย สามร้อยห้าสิบ พอ แล้วก็ที่เหลือสติยาวๆ บางคนบอกว่าปราณ อัพเยอะดีไหม ดี พรตเราโจมตีเบา ถ้าเทียบเวลเดียวกันของเหมือนกัน พรตสู้เขาไม่ได้นะ เรื่อง damage แต่เรา มาเอาด้าน เอาดีด้านเลือดดีกว่า อย่างผมเนี่ย เลือดหมื่นหก สิบหก เค สิบหก เค ถามว่าเยอะๆนะครับ เวลาเราใช้ buff อะ ให้ดู ใช้ buff ยาเม็ดมุ่งมั่น สิบเก้า เค ลงลานสบายมาก ถ้ามี buff ไอเนี่ยหอกทวนอะไรมาเพิ่มอะ สองหมื่น ยี่สิบ เค กว่า นะครับ แต่ว่า ถ้าเจอพวกที่ damage แรงๆเนี่ย ก็แบบ damage สองหมื่นเนี่ย หมื่นแปด หมื่นเก้า สองหมื่น พวกสติล้วนแรงๆ พวกดาบอะไรเงี้ย อันนั้นอาจจะไม่ไหว แต่เรามีหลักการสู้คือเราใช้ เคสใจพลังพูด แล้วก็ที่เหลือก็ยื้อระยะไว้ แล้วให้มัน cooldown ครับ <coughs> เป็นหวัด นะครับ โอเค วิธีการสู้เวลาเราสู้จริงๆ สมมติเอาเวลอะปกติ เราก็กดเรื่อยๆได้เลยเห็นปะ ติดตาบอดเห็นปะครับ ขนาดมอนแล้วยัง combo ได้เลย แล้วก็ skill ที่ จัดว่าช่วยเยอะก็คือไอ้ตาบอดอะ ถ้าได้ดูคลิปที่ผม ไอไป map มังกรจะรู้ว่า ตาบอดเนี่ยสมมติโจมตีอยู่เราตาบอดปุ๊บเนี่ย มันจะไม่โจมตีเราแล้วก็ พอมันหายอ่ะเราก็เหมือนไม่ใช่เป้าหมายแล้วเห็นปะ มันก็ไม่ตีเราแล้ว คือมันดีไว้เวลาเราเจอบอสเจออะไรที่มันไล่ตามเราเยอะๆเราก็กดให้มันตาบอดไปครับ แล้วก็ปล่อยไปแล้วก็ตีของเราไป เห็นปะ ราชรัติการ โดนสี่ฮิตอ่ะ นี่ก็แรง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ขึ้นสีม่วงๆนี่คือติดคีเห็นปะจะติดคี เนี่ยเวลสบายเลยเงี้ยนักพรตนะครับตามนี้ อ่าพูดถึงของ ของผมก็ปกติเนี่ยอันนี้ก็บวกสองร้อยกว่าปานสี่สิบ พัดนี่บวกเต็มเหมือนกันนะครับ ถือว่าโอเคแล้วก็ของก็โอเคทั่วไป นะครับแต่ว่า ธาตุธาตุที่ใช้ผมว่าแนะนำนะ พัดถ้าเราอัพธาตุเน้นน้ำ ธาตุน้ำเพราะอะไร เพราะว่าเวลาตีตีอ่ะบางทีคนมันจะจะหลบกันพดมันระยะเราได้อยู่แล้ว ถ้าเขาติดแข็งนี่เราอัด skill ได้สบาย ส่วน ชุดบางคนบอกถ้าเป็นธาตุน้ำรีเลือดได้ช้าแต่นี้เขาแบบแบบตายกันแล้ว อย่างพดถ้าเราสมมติแบบอยากมี heal ไม่เป็นไรเรามีลด damage ไม่เป็นไร เอามาเอาธาตุไม้เพิ่มอีก ยี่สิบ เปอร์เซ็นต์ ตีแรงขึ้น เลือดเยอะขึ้น ป้องกันเยอะขึ้นในระยะเวลาหนึ่ง คือพรตเราก็โหดขึ้นอะบอกแค่นี้ เห็นป่ะมันแทบจะตีเราไม่ได้เลย ก็สบาย ไปเจอมอนโหดแล้วก็เนี่ยแค่ใจแค่ใจพลังพูด เนี่ยสู้แบบเว้นระยะ เห็นปะ เวลาเราตีไม่ไหวเราก็ ปล่อยตาตาบอดไปแค่นี้มอนมันก็ไม่ตามแล้ว เนี่ย เวลสบาย ชิวๆเลยครับ นะ อีกอย่างก็คือพรตเราป้องกันเยอะอยู่แล้วไม่ต้องห่วงลงด่านไหนก็สบาย โอเคก็วันนี้ ก็ขอจบกับการรีวิวสกิล นักพรตสายอธรรมนะครับ ก็ใครชอบก็ลองอัพแบบนี้กันดูนะผมว่าก็โหดอยู่นะ โอเควันนี้ก็ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย